สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับ EP ที่ 5 นะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนเนี่ยพี่นะ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นพระปิดตาจินดามณีรุ่นดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมวรวิหารนะฮะจังหวัดนครพนมนะฮะที่ระลึกนะครับครบวาระ 99 ปีนะครับนะอ๋อนะฮะสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวมาลองรับชมดูนะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะ เดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลยครับ รายการที่1ฮะรายการที่1ครับต้องขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ วันนี้เราเปิดกันเหมือนเดิมครับ16 รายการฮะ ใครอยากจะลุ้นนะครับลุ้นละ250 บาทนะครับรายการแรกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดทองทิพย์2ดอก เลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวครับหมายเลข9ฮะโอ้โห เปิดมาองค์แรกก็หมายเลข9เลยพี่เปิดมาองค์แรกก็หมายเลข9เลยพี่รายการนี้ขอ300 บาทองค์แรกขอ300 บาทครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่2ฮะ รายการที่2เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงลงยาจีวรครับเลขคนเบอร์180รายการนี้ลงยาจีวรขอ350 บาทนะพี่นะรายการที่2ฮะ ต่อมารายการที่3ฮะ รายการที่3นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อก้นหอยจินดามณีเรืองแสงกำไลทองคู่แข้งคู่พี่เลขคนเบอร์หมายเลข68ครับโอ้โหสวยๆเลยรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย350 บาท350 บาทครับได้สวยๆไปเลยพี่เลขคนเบอร์หมายเลข68ฮะนะรายการที่3ฮะต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเรืองแสงด้วยดำใบลานเรืองแสงเลขคนเบอร์เลข76นะหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้พี่รายการนี้หน้ากากเงินแท้เอาไป400 บาทพี่ชายเลขคนเบอร์หมายเลข76ครับนะ400 บาทพอฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับรายการที่5เปิดขึ้นมาฮะ รายการที่5เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อตะกั่วกำไลทองคำเดียวลุ้นกำไลทองคำคู่14องค์สาธุขอให้เป็นกำไลทองคำคู่แล้วกัน นี่ฮะ โอ้โหข้างเดียวฮะไม่เป็นไรพี่ข้างเดียวเลขโค้ดเบอร์หมายเลข56รายการนี้จัดไปครับพี่ชายนะฮะขอที่900 บาทนะครับขอ900 บาทผมพิเศษให้ฮะ900 บาทครับพี่ชายรายการนี้ฮะนี่ฮะขอ900 บาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่เลขคุณเบอร์หมายเลข184ครับเอาไป300บาทพอพี่เอาไป300บาทพอพี่ชายนี่ครับรายการที่6ฮะ ต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ปัดหน้าทองกำไรเงินคู่ฝังเพชรเลขคุณเบอร์หมายเลข1190ฮะนี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้นะครับนะกำไรเงินนะฮะ คู่นะครับขอ300พอพี่นะครับ300บาทพอพี่ชายรายการที่7ครับ ต่อมาครับรายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อสายลุ้งพญาเสือองค์เขียวเรืองแสงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข16กระดกซับฮะรายการนี้เอาไป300พี่แนว300บาทพี่ชายเนื้อสายลุ้งพี่นะครับองค์เขียวนะเอาไป28นะครับ280บาทพอพี่นะครับเรืองแสงด้วยนะพี่นะรายการนี้รายการเรืองแสงด้วยพี่รายการที่8นะฮะ งามๆฮะ ต่อมาครับรายการที่9ฮะ รายการที่9ครับโอ้โหซีนมาหนาเลยฮะรายการที่9องค์นี้ซีนมาหนาเลยครับ รายการที่9องค์นี้เปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากอัลปาก้าลงยาจีวรครับเลขคุณเบอร์เลข89ครับ350บาทเช่นเดียวกันครับพี่350บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับรายการนี้เป็นรายการที่9ฮะ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าฮะ นี่ฮะกำไรเงินแท้คู่ฮะฝังเพชรนะครับเลขคุณเบอร์หมายเลข24ครับ รายการนี้เอาไป300บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11นะครับเปิดขึ้นมาพี่ รายการที่11เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อตะกั่วอวนหน้ากากนวะครับ เนื้อตะกั่วอวนหน้ากากนวะครับพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวฮะโอ้ย นวะผิวสวยมากพี่นะครับนวะผิวสวยมาก อุ้ยองค์นี้สวยนะ องค์นี้สวยเลยพี่นะครับสวยเลยนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนะครับ นะอันนี้องค์นี้สวยจริงยอมพี่นะ องค์นี้สวยจริงนะขออนุญาตถ่ายรูปนะครับใครปิดองค์นี้นะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ผมนะ ผมถ่ายรูปให้โอเคนะครับองค์นี้สวยสวยนะรายการนี้ผมขอที่600 บาทพอ600 บาทพอพี่นะสวยจริงนะครับ ใครรับแจ้งได้เลย600 บาทนะครับพิเศษให้นะครับ600 บาท นะครับอุ้ยสวยจริงนะครับนะนวะเลื่อมดีจังเลยพี่นวะเลื่อมดีจังเลยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่12ฮะ นวะเลื่อมสวยๆฮะ รายการที่12เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีเรืองแสงฮะตะกรุดเงิน7ดอกพี่ชายแค่เงินครับ โอ้โหเลขคนเบอร์ไปที่หมายเลข50ฮะเงิน7ดอกพี่ชายสุดจัดครับ8เลยนะพี่นะ อ๋อไม่รวมแข้งอ๋อนี่ตรงนี้3 3ตรงนี้1 7ดอกแล้วก็แข้งเงินโอ้โห สุดพรีเมียมฮะเลขคุณเบอร์หมายเลข50ครับรายการนี้ขอ500ครับ นะรายการนี้ขอ500ครับยังเปิดไม่เคยได้เลยครับนะขอ500นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่13ฮะ <coughs> รายการที่13โอ้โห รายการนี้เนื้อสายลุง masterpiece ฮะองค์จินดามณีตะกรุดเงินฮะ นี่ก็ masterpiece พี่เลขคุณเบอร์หมายเลข7ฮะต่อพิเศษครับรายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายนะครับขอที่600ฮะ เอาไป500นะเท่ากันเอาไป500พี่นะโอ้โห เดือดเลยพี่นะเดือดเลยฮะ น่าจะเป็น EP สุดท้ายนะครับนะของรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะครับตอนที่5รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับต่อมาครับรายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้อชั้นหมากนะฮะหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์หมายเลข64ฮะรายการนี้เอาไป300พี่ชายนะครับ300 บาทนะครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุด3กษัตริย์เงินทองนาคนะ เลขคนเบอร์127พี่ชายเงินทองนาคผมแบ่งให้250แบ่งให้250 บาทครับพี่ชายรายการที่15ครับพิเศษให้นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายครับของ EP นี้นะครับนะตอนที่5แล้วนะครับของรุ่นนี้ครับนะรายการสุดท้ายเปิดขึ้นมา รายการนี้เป็นเนื้อ ไผ่ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลข85ครับเนี่ยเอาไปครับพี่ชายองค์นี้250 บาทนะขอเปิดครบ20องค์แล้วกันพี่นะเหลืออีก4องค์มาฮะรายกันต่อพี่นะสำหรับรายการนี้รายการที่17นะ รายการที่17เปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านขมิ้นนะครับผงขมิ้นตะกรุดเงินแท้1ดอกด้านหลังปิดแผ่นเงินหน้าหลังฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลข69ครับรายการนี้เอาไป300พอพี่300 บาทพอครับพี่ชายรายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18นะฮะ รายการที่18เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่นะสักครู่นะครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนฮะ เลขคนเบอร์เลข93ครับรายการนี้เปิดแบ่งปันที่300บาทเหมือนกันฮะ300บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่17นะครับโอ้โหนะฮะ เอ้ย18พี่ ต่อมาครับรายการที่19ฮะ รายการที่19เปิดออกมาเป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากลางทองแดง เลขคนเบอร์32ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายครับ300บาทครับพี่ชายรายการที่19ฮะ ต่อมาครับรายการที่20ฮะ รายการที่20เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่พี่เลขคนเบอร์120ฮะรายการนี้เอาไป300พี่ชายรายการที่20เอาไป300บาทครับนะวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับนะ20รายการนะครับลองเลือกดูหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ